ไอ้พวกมาคอมเมนต์ เรื่องการเมืองนะบางคนนะโอ้โห ปากดีจริงๆ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ถามจริงอ่ะช่องมึงมีป่ะช่องพวกมึงมีกันป่ะมีตัวตนจริงป่ะ ไอ้พวกอวตารทั้งหลายกูขอร้องแหละนะ เลิกบ้าทีเถอะ แน่จริงเปิดตัวมาเลยเหมือนกูนี่สายชน channel นี่ชัดๆเลยนี่ชื่อกูชัดๆเห็นชัดๆสันดานกูเห็นเลยชื่อนามสกุลกูด้วย ช่องกูช่องจริงด้วยคนจริงด้วย ไอ้พวกอวตารที่แบบโอ้โห ปากดีจริงๆโอ้ยเผาบ้านเผาเมืองมึงมีหลักฐานเปล่า มีหลักฐานไหมหลักฐานเอามาให้เขาสิจะได้จับว่าใครเป็นเผาบ้านเผาเมืองใครทำ มีหลักฐานมีพยานเอามา ไล่คนฆ่าคนเหมือนกันน่ะใครไปฆ่าใครมึงมีหลักฐานกันไหมเอามา มีหลักฐานบางสิ่งบางอย่างยังออกไม่ได้เลย เพราะฝ่ายตรงข้ามกับพวกความคิดของพวกมึงถูกไหม กูบอกเลยนะตาสว่างก็ได้แล้วไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่า มึงอยู่ได้ไงถามจริง เป็นควายเป็นคน ตาสมควรสว่างสมควรมองให้ไกลๆมองเอาความเป็นจริงอย่าอคติอย่าลำเอียง ถ้ามึงแน่จริงมึงออกตัวมาเลยช่องไหนมึงออกตัวมาเลยจกชื่อนามสกุลมาเลยมึงก็ได้มา ดูดิแล้วมาพูดความจริงสิกูอยากดีเบตชิบหายเลยไอ้คนพวกเนี้ยกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีความคิดสมองมันกินอะไรมันกินขี้หรือกินข้าวมันวะ ถามจริง แต่แบบกูคนกินข้าว จริงๆกูไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกกับการเมืองอะบอกตรงนะกูไม่ได้อะไรหรอกใครได้เป็นนายกกูก็ไม่ได้อะไรกูไม่ได้ลำบากกูไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย แต่กูคนรักประชาธิปไตยรักความถูกต้อง จะพูดอะไรลอยๆมีหลักฐาน อย่างทักษิณน่ะ ยิ่งลักษณ์อ่ะหนีไป กูก็หนี ไม่หนีได้ไง ในเมื่อมึงยึดอำนาจมามึงจะตั้งกฎกติกาอะไรก็ได้มึงจะตั้งกฎหมายอะไรก็ได้ มึงจะตั้งใครมาเป็นอะไรก็ได้ ดีไม่ดี ถ้ากูเป็นเองนะกูบอกตรงนะ ทางทักษิณยิ่งลักษณ์อ่ะกูบอกตรงกูจับฆ่าหมดเลยจบ ง่ายไหม เข้าคุกเสร็จปุ๊บโดนกระทืบม้ามแตก ตาย บอกว่า เกิดอุบัติเหตุ ในเข้าคุกตาย มึงเข้าใจไหมว่าการเป็นเผด็จการน่ะ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกมึงก็รู้อยู่ พวกมาเฟีย พวกมีอิทธิพลน่ะพวกเผด็จการน่ะมันไม่สนใจหรอก แม้แต่มึงอ่ะแต่ก่อนเนี่ยนะมึงปากดีบอกตรงนะไปปากดีกับมันดิมันจับมึงฆ่าทิ้งไปนานแล้ว โอ้ แต่มายุคนี้ กล้าพูดกันไม่ใช่อะไรหรอก อย่างเฮียชูเนี่ยกล้าพูดช่วงนี้เพราะอะไร มันหมดอำนาจแล้วไงอำนาจหมดแล้วมีอะไร แต่ก่อนนั้น7-8 ปีทำไมไม่พูดอ่ะถ้าพูดวันนี้เฮียชูวันนี้กูก็ว่าวันนี้ นู่นเลยไปนอนเขาเรียกไปนอนอะไรนะ ไปนอน เฝ้ารากมะม่วงแล้ว เป็นปุ๋ยมะม่วงไป บอกตรงนะไม่มีใครกล้าพูดหรอกตอนนี้มันหมดอำนาจ แล้วประชาชนก็ไม่เอามัน ทั้งประเทศ ไม่มีใครเอาหรอก พูดตรง โอ้ อย่ามา เสือกรู้ดีเลยไอ้พวก ที่รู้ดีอ่ะบอกตรงรู้ว่ารู้จริงถ้ารู้ไม่จริงอย่าพูด ฝากไว้ให้คิดแค่นี้ บอกตรงนะ กูนี่ชื่อจริงด้วยช่องจริงด้วยแล้วคนจริงด้วยกูกล้าพูด กูไม่สนใจหรอก เพราะกูไม่ได้ว่าใคร กูก็อ้างไป ลอยๆของกู แต่กูก็ยังมีเหตุผลมากกว่าพวกมึงอีกพวกมึงมีเหตุผลอะไรถามจริง เหตุผลมั่วๆเด้ โธ่ มึงจะพูดอะไรอะหาหลักฐานก่อน ความคิดที่มันถูกต้อง บอกตรงอะ8 ปีที่ผ่านมามึงรู้ว่ารัฐบาลอยู่ได้เพราะอะไร ไม่แตะต้องยาเสพติดไง ไม่แตะต้องบ่อนการพนัน ไม่แตะต้องยาเสือมาเฟียไงอยู่ได้ ถ้ามึงแตะต้อง3 อย่างนี้นะกูบอกตรงอยู่ไม่ได้หรอก ยังไงมึงก็อยู่ไม่ได้ เพราะมึงโดนแน่มึงโดนพวกนี้มันเล่นงานแน่เพราะว่าพวกนี้เงินมันเยอะเงินมันหนา มันจ้างม็อบมาเนี่ยมันจ้างได้จ้างเป็นเดือนจ้างเป็นปีมันยังจ้างได้เลยเพราะเงินมันเยอะเงินใต้ดินมันเยอะเข้าใจไหม โธ่ ไอเด็กๆออกมาเรียกร้องเนี่ยบอกตรงไม่มีปัญญาหรอกเงินค่าข้าววันๆมันเท่าไหร่ มันได้วันละ100พ่อแม่ให้มาวันละ100จะเอาอะไรแดกอะ ซื้อข้าวกินวันหนึ่งมื้อหนึ่งก็ได้อยู่ได้แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไปแล้วต่างคนต่างไป เพราะไม่มีคุณทรัพย์ ถ้ามีไอ้พวกไอ้3 กองทุนที่มาอุดหนุนนะกูบอกตรงนะปันนี้แม่งเละไปแล้ว บ่อนการพนันยาเสพติด พวกเจ้าสัวไอ้ทุนใหญ่ๆอ่ะ นั่นแหละพวกนี้เงินมันหนาถ้ามันจ้างเงินมาเมื่อไหร่นะพวกมึงไม่มีหรอกไม่ว่าแต่มึงกับกูอ่ะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะกูบอกตรง โธ่ นี่ไม่ไปแตะต้องเลยไง8 ปี 9 ปีไม่มีใครแตะต้องเลย สบายสบาย รักความโปร่งใสแต่ตรวจสอบไม่ได้ ถูกไหม ใช้สมองคิดกันบ้างนะพวกมึงนะ ที่คอมเมนต์ออกมานะบางทีกูก็หมั่นไส้เหมือนกันเนาะบอกตรง มีเหตุผลบ้าง